วันนี้เราจะปาดเค้กหน้าอะไร ไปดูกันค่ะ อันดับแรกก็ใส่ไส้ครีมตรงกลางก่อนเลย ใส่ครีมเข้าไปจนกว่าเราจะพอใจได้เลยนะคะ พอเรียบร้อยแล้วก็นำชั้นเค้กมาประกบด้านบน เพื่อปาดหน้าครีมต่อด้านบนได้เลยค่ะ จากนั้นปาดครีมจนกระทั่งครีมคลุมเนื้อเค้กด้านบนจนหมด แล้วไปปาดครีมบริเวณด้านข้างต่อกันเลยค่ะ ปาดแบบนี้จนกระทั่งรอบตัวเนื้อเค้กเลยนะคะ หลังจากนั้นปาดเก็บขอบเนื้อครีมด้านบนให้เสมอกัน แล้วใช้ไพ่ด้านเรียบมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ ปาดเก็บรายละเอียดด้านบนและด้านข้างให้เรียบร้อย รอบนี้เราจะแต่งเค้กในรูปแบบการลงสีหลายๆเฉด และสีแรกที่เราจะใช้คือสีฟ้า บีบครีมสีฟ้าแล้วเกลี่ยนิดนึง แค่นี้พอนะ หลังจากนั้นมาต่อกันที่สีม่วง เกลี่ยแบบเดียวกันเลย และต่อมาก็จะเป็นสีนูดที่มีความผสมระหว่างสีชมพูกับสีม่วง และสีสุดท้ายของเราพอจะเดากันออกไหมว่าสีอะไร แน่นอนสีชมพู พอลงเฉดสีที่ต้องการจนครบแล้ว มาเขียนข้อความต่อกันเลย อันนี้ถ้าใครอยากเขียนข้อความแบบไหน ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยตามสบาย พอเขียนเสร็จแล้วใช้สีขาวทำดอทเพื่อตกแต่งให้สวยงาม หรือว่าถ้าใครมีเม็ดมุกก็สามารถนำมาตกแต่งได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชอบกันไหม?